ขีดจำกัดของพลังคือการทำลายตัวเอง ตอบฉันสิ ทำไมเธอถึงยังหัวรั้นอย่างนี้ พลังใหม่งั้นเหรอ พลังนี้ก็จะถูกนำมาใช้ในการฆ่าเท่านั้นแหละ การฆ่าคือสิ่งที่ฉันถนัด ถ้าเธอไม่กล้าลงมือเอง แค่เรียกฉันก็พอ ไม่ต้องรีบร้อนหรอก สักวันการเดินทางจะสิ้นสุดลง หาที่หลบหิมะก่อนเถอะ ฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอก แต่คุณน่ะจะเป็นหวัดได้นะ หวังว่าวันนี้กิจการจะเป็นไปด้วยดี <laughs> หิมะอุตส่าห์ตก เล่าเรื่องผีเธอฟังสักหน่อยดีกว่า เฮ้ เธอขี้หนาวงั้นเหรอ สงบสุขดีจังนะ แต่จะเป็นแบบนี้ไปนานอีกแค่ไหนกันล่ะ ส่วนใหญ่เวลาที่ฉันออกผจญภัย อากาศก็เป็นแบบนี้แหละ วันนี้อากาศดีจัง อะ พูดไม่นานขาดคำ ฝนก็จะตกซะแล้ว พลังทั้งหมดเพิ่มขึ้นแล้วแหละ เว้นแต่โชคชะตานะ <laughs> いつもアニメを作るのが好きだな。これは僕の趣味だ。Suntaiyooテレビ。